ครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับบัสเตอร์บิสกิตเคลือบรสช็อกโกแลตนมนะครับตัวนี้มาจากประเทศเยอรมันนะครับเป็นยี่ห้อของ Bahlsen ช็อกโก ไลบ์นีซ มิลค์ นะครับก็มาส่วนประกอบก่อนกินน้อยอย่างแรกนะครับก็เขียนว่าเป็นน้ำตาล สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เป็นแป้งสาลี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับไขมันโกโก้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ โกโก้แมส เก้าเปอร์เซ็นต์ นมผงไขมันเนย แปดเปอร์เซ็นต์ โอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยก็อย่างแรกนะครับโอ้โหมันมีหลายภาษามากนะครับแสดงว่าไอ้ตัวนี้ทำขายทั้งโลกนะครับแล้วก็ตัวนี้ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับเพียงแต่ว่ามันจัดโปรโมชั่นเนาะพี่อันเห็นมันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับเว้ยก็ลองมาชิมนะครับถ้าเกิดมันขาย เก้าสิบเก้า บาทก็แบบเฮ้ยแพงไปนิดนะยังไม่กล้าซื้อโอเคครับแกะมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตึงนึงโอเค เดี๋ยวแกะพลาสติกออกมาก่อนนะครับ ดูว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง เฮ้ยกลิ่นหอมนะคือกลิ่นแกะมาแล้วกลิ่นช็อกโกแลตหอมนะครับ อย่างแรกนะครับมันจะมีสามแถวด้วยกันนะหนึ่ง สอง สามโอเคครับทุกแถวเนี่ยเขียนเหมือนกันนะครับก็คือตัวนี้อ่ามีคำว่า นะครับกับช็อกโกแลตโกโก้อย่างนี้นะครับแล้วข้างล่างเป็นบิสกิตตัวนี้แถวหนึ่งมีสามชิ้นนะครับหนึ่ง สอง สามและในสามชิ้นเนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่ามีเก้าชิ้นเก้าสิบเก้าบาทเก้าชิ้นตกอันละสิบเอ็ดบาทพี่อันซื้อมาโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งก็เหลือห้าสิบห้าบาทเอ้ยเหลือห้าบาทห้าสิบตังค์นะครับเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างก็โอเคนะ ก็ถือว่าโกโก้ช็อกโกแลตเขาหนาอยู่นะครับก็บิสกิตก็จะเป็นอย่างนี้โอเคคราวนี้มาชิมรสชาติกัน อืม อร่อย ช็อกโกแลตได้บิสกิตได้ อย่างแรกคือในเรื่องของกลิ่นหอม บิสกิตค่อนข้างกรอบเป็นบิสกิตที่อยู่ในกรดเกรดดี และช็อกโกแลตนะครับถ้าเกิดเทียบกับบิสกิตไทยที่มันทำรูปแบบนี้ความหนาของช็อกโกแลตเขาจะมีมากกว่านะดังนั้นเนี่ยมันจะได้ให้แบบรสชาติแบบเต็มๆมากกว่ามีของไทยนะครับเจ้าหนึ่งเพียงจำไม่ได้ยี่ห้ออะไรทำเลียนแบบไว้อย่างเงี้ยลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แต่ ความหนาของช็อกโกแลตเขาแบบมันบางกว่านี้ดังนั้นเนี่ยเวลากัดไปเนี่ยรสชาติของช็อกโกแลตไม่ค่อยดีแต่เนี่ยมันทำช็อกโกแลตได้ค่อนข้างจะหนาดังนั้นเวลากัดเข้าไปเนี่ยมันหนากว่าบิสกิตอ่ะดังนั้นแบบมันได้รสชาติของช็อกโกแลตและเป็นอย่างนั้นเป็นช็อกโกแลตนมนะครับมันจะมีความ หวานแล้วก็ความหอมออกมานะครับแล้วก็มีรสชาตินมออกมาก็โอเคทำทำได้ดีนะครับถ้าเทียบกับราคาห้าบาทห้าสิบตังค์เนี่ยในช่วงโปรโมชั่นนะครับคุ้มคุ้มซื้อได้อร่อยน่าน่าชิมมากแต่ถ้าเกิดเทียบกับราคาสิบเอ็ดบาทเพื่อนว่าแพงไปหน่อยนะตกต่อชิ้นเนี่ย แต่ถ้าเกิดจะจัดโปรโมชั่นทั้งปีก็คุ้มนะครับกับตัวนี้นะครับก็โอเคครับถือว่าเป็นยี่ห้อที่ทำได้ดีนะมิน่าล่ะเขาเข้ามาขายในไทยนะครับก็กับราคาโปรโมชั่นตอนนี้ก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับโอเคครับก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับ